สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้าวหน้าเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบกันเลย อย่างแรกนี่เป็นเนื้อสไลด์นะครับ เป็นเนื้อส่วน เนื้อน่องนะครับ ตัวนี้เป็นหอมหัวใหญ่ซอยนะครับ พริกไทยดำป่นนะครับ พริกหวานสีแดงกับสีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นหอมซอยกับ งาขาวคั่วนะครับ ส่วนปรุงรสเนี่ย ในข้าว หน้าเนื้อแบบญี่ปุ่นเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยคือจะมีมิรินนะครับ หรือเหล้าหวานกับโชยุนะครับ โอเคครับส่วนประกอบหลักๆก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ครับก็มาเริ่มมือทำเลยนะครับ เอาน้ำมันใส่กระทะนะครับ แล้วก็ตามด้วย หอมใหญ่นะครับ ก็ผัดหอมใหญ่เข้าให้สุกเลยนะครับ พอผัดจนสุกหอมใหญ่เนี่ยหอมใหญ่ก็จะมีรสหวานมาด้วยนะครับ ครับก็หอมใหญ่จนผัดหอมใหญ่มาจนสุกแล้วนะครับ ก็จะใส่เนื้อเลยครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อสไลด์ค่อนข้างบางนะจะสุกเร็วนะ ผมจะเริ่มปรุงรสเลยครับ ใช้โชยุก่อนเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยมิรินนะครับ แล้วก็จะมีน้ำสต๊อกนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมต้องการให้ ผัดออกมามีน้ำนิดหน่อยนะฮะไม่ให้แห้งเกินไปนะครับ เพิ่มโชยุนิดหน่อยนะครับ ยังไม่เค็ม ตามด้วย พริกหวานนะครับ แดงเหลืองเพิ่มความสวยงามเข้าไปครับ เราจะเพิ่มความหอมนิดหน่อยด้วย พริกไทยป่นนะครับ โอเคครับได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็เค็มแปร่มๆออกมาโอเคแล้วหวานๆนิดๆโอเคครับเดี๋ยวไป จัดจานแล้วก็ชิมกันนะครับ ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับข้าวหน้าเนื้อแบบญี่ปุ่นในวันนี้นะฮะ ก็ผมโปะหน้าด้วยไข่ออนเซ็นเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่ารสชาติเขาเป็นยังไงบ้างครับ
คาเฟ่สัญชาติไทย
ทีนี้ผมใช้เป็นข้าวหอมมะลินะครับไม่ได้ใช้ข้าวแบบญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า
Hunter Coffee Roaster
ผมชอบข้าวหอมมะลิมากกว่านะครับ
พบกับแพรวอาจารย์เอ๋และอาจารย์กอล์ฟรวมถึงไอเดียดีๆจาก Inspired by Sam และ Sam Sketch ในบ้านและสวน The Renovation อาทิตย์นี้ 10:30 ถึง 11 โมงทาง Amarin TV HD ช่อง 34 ค่ะ ว้าว Follow Up สัปดาห์นี้เปิดปีใหม่แบบปังปุริเย่
ครับรสชาติก็ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นก็คือข้าวตัวข้าวหน้าเนื้อตัวเนี้ยของญี่ปุ่นเขาจะมีรสชาติแบบ เค็มๆหวานๆจะไม่มีอะไรเยอะกว่านี้นะครับ รสชาติ ที่เบาๆนะฮะทานง่ายๆนะครับอันนี้ผมได้ทำ น้ำปลาพริกมาด้วยแต่ใช้โชยุแทนน้ำปลานะครับก็เดี๋ยวมากินคู่กันเพื่อตัดเลี่ยนนะครับ ก็ออกมาก็ โอเคเลยครับส่วนตัวเนื้อที่ใช้เนี่ยถึงจะเป็นเนื้อน่องแต่สไลด์มาบางเนี่ย ก็นุ่มเลยนะครับทานได้ง่ายสบายมากก็เข้ากันเลยกับข้าวหอมมะลิของไทยนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขอจบคลิป ข้าวหน้าเนื้อสไตล์ญี่ปุ่นไว้แค่นี้ก่อนนะครับจะได้จัดการที่เหลือต่อทั้งหมดนะครับเพราะว่าเป็นมื้อเย็นผมพอดีนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ